ATL Jacob, ATL Jacob.
Woke up feeling like.
และนี่คือคลิปประกาศความยิ่งใหญ่ของพี่ฟิวเจอร์ค่ะ หลังจากน้องลิซ่านะคะมา spoil เพลงในอัลบั้มค่ะ ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ track เพลงทั้ง 15 เพลงเนี่ย น่าจะได้ลงสตรีมมิ่งหมดเลย แล้วก็น้องลิซ่าจะมีปาร์ตี้ listening party นะคะ เพื่อนๆสามารถไปกรอกสมัครนะคะ ลงทะเบียนไว้ได้เลย ซึ่งระยะเวลาที่น้องลิซ่าจะปล่อย Alter Ego นะคะ จะปล่อยเที่ยงคืนวันที่ 27เที่ยงคืนก็คือ 27 เข้าวันที่ 28 นั่นเองนะทุกคน ดังนั้นค่ะยอดวันแรกก็จะมีแค่ 7 ชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อเพลงแบบแยกนะคะ ในวันที่ 28 ตอนเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ คลิปนี้ค่ะมาพูดถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะสำหรับเพลง Fuck Up the World นะคะที่น้องลิซ่า feat กับพี่ฟิวเจอร์ค่ะ แล้วประเด็นคือก่อนหน้านี้น้องลิซ่าไปงานของเซรีที่เป็นเมืองคานนะคะ แล้วปรากฏว่าได้ถ่ายรูปด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะกับพี่ฟิวเจอร์นะคะ ไม่แน่ใจว่าตกลงเรื่อง feat กันมาตั้งแต่เมื่อไรนะคะนี่น่าจะมีการคุยกันไว้นานแล้วล่ะจึงมากซึ่งต่อไปนี้นะคะก็เป็นข้อมูลค่ะ พี่ฟิวเจอร์นะคะก็ตัวเป้งตัวปังมากๆเลย อันนี้ตามไล่อ่านหน้าไทม์ไลน์เขาบอกว่าฟิวเจอร์นะคะ ไปค้นประวัติพี่แกนี่ก็คือเจ้าของรางวัลแกรมมี่ปี 2019 จากเพลง King's Dead แถมยังถูกยกเป็นตำนานแรปเปอร์ที่ทำเพลงเข้าชาร์ตที่ 1 เทียบเท่ากับ Eminem โอ้โหเรียกได้ว่าตัวเป้งตัวปังนะคะ
100,000 and I freaked it. I made 500,000 and I freaked it.
ก็คือตามพี่ดีเจเนี่ยเขามาเล่นเพลงให้เราได้ฟังนั่นเองทุกคน
Yeah, drinking dope, turn me to a superhero. Yeah, hit that pill, turn me to.
ซึ่งพี่ฟิวเจอร์นะคะก็ไม่ธรรมดาค่ะเจ้าของเพลง Life is Good ยอดวิว 2.2 พันล้านวิวด้วยจ้าตัว rare ตัว item ตัวเบอร์ใหญ่แรปเปอร์ตลาดมีกานะคะทุกคนน้องลิซ่าไปคว้าพี่เขามาได้ยังไงคะเนี่ย
All fat though, clarity the pinky. All fat though, we order the Fiji. I'm in the loop with the voo. I'm
เรียกได้ว่าเขาบอกว่าพี่ฟิวเจอร์คือ connection ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สนิทกับเคนดริก ลามาร์ ทวิเดกและก็ The Weeknd ด้วยจึงมาก เขาบอกว่าถ้าเพลงนี้ mass นะคะ จะเป็นใบเบิกทางให้น้องลิซ่าเข้าสู่วงการแรปเปอร์ตัวเป้งตัวปังเพราะว่าใคร feat กับฟิวเจอร์หรือว่าฟิวเจอร์ไป feat กับใคร beat แรปอะไรมันหมดค่ะ ฟังจากคนที่มีส่วนร่วมในเพลงนี้นะคะ โอ้ยมากมายก่ายกองเหลือเกิน ช่างน่าติดตามค่ะ
Type shit. Sipping, drinking, actives on screw type shit.
Fuck Up the World นะคะ มีโปรดิวเซอร์นักเขียนเพลงเยอะมากมายหลากหลายเลยนะคะทุกคน อย่างข้อมูลอันนี้นะคะจาก Universal Music Publishing เขาได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับคนที่มีส่วนร่วมใน Fuck Up the World ที่ featuring กับพี่ฟิวเจอร์นะคะ โปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงค่ะ ก็จะมี ATL Jacob เป็นโปรดิวเซอร์แผ่นเสียงชาวอเมริกันค่ะและล่าสุดนะคะโปรดิวเซอร์เพลง Fuck Up the World ของเราก็ได้มีการเคลื่อนไหวโดยการ repost คลิปจากค่าย Loud ออกไปนะคะ ATL Jacob แล้วก็มีการใส่อีโมจิแบบว่า ร้ายๆหน่อยนะเนี่ยนะ มีขงมีเขาสีม่วงนะคะ โอ้ น่าจะร้ายๆอยู่นะเนี่ยสำหรับเพลง Fuck Up the World ซึ่งนี่ก็คือโฉมหน้านะคะของ ATL Jacob ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านฮิปฮอปนะคะ เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ของ Alter Ego ทำงานร่วมกับแรปเปอร์ Future นะคะ อยู่ในอัลบั้ม Alter Ego ของเต้าลิสนั่นเอง ต่อมาค่ะก็ยังมีดูโอโปรดิวเซอร์เพลงชาวออสเตรเลียนะคะ คือพี่เขามีชื่อย่อว่า FNC หรือว่าย่อมาจาก Fnatic NZ นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคุณ Fnatic m o l e และก็คุณไอแซคหรือว่าคุณแซคเดโบนีต่อมาค่ะนักแต่งเพลงนะคะก็คือคุณเฮนริกสโมซึ่งเป็นนักแต่งเพลงนั่นเองค่ะ ต่อมานักร้องนักแต่งเพลงอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนใน Fuck Up the World ค่ะ ก็คือคุณนิเจชาลพี่ท่านนี้ก็เคยหวีดก่อนหน้านี้แล้วนะคะเนี่ยก็มีส่วนร่วมค่ะในบั้มน้องลิซ่าด้วยรวมกันประมาณนี้โอ้หลายส่วนมากๆเลยไล่อาจจะไม่หมดและนี่คือคลิปประกาศความยิ่งใหญ่ของพี่
ด้วย
Future ค่ะ
ATL Jacob, ATL Jacob.
Woke up feeling like.
All fat though, clarity the pinky. All fat though, we order the Fiji. I'm in the loop with the voo. I'm in the loop. I put a Rolls Royce on my wrist, oh yeah. Fuck his baby mama tryna sneak this.